สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
จระเข้เทอร์โบพลัสและจระเข้เงิน คู่แท้แกรนิโต้จระเข้มาตรฐานอเมริกา
Toyota.
Always a better way.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
อ่า
กลัวหล่นเมื่อกี้ว่าจะหัวรับก็ได้โยนไป
ลืมไม่ได้สังเกตนานแล้วว่าถ้าใส่หมวกพัฒนาไปเนี่ย
นะฮะ ต้องหาท่าใหม่ไว้ต้องกลวงอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ครับผม
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการหลิมิงโชว์นะครับในช่วงของปีใหม่
Living Show ครับ
นะฮะยังอยู่เดือน
ปีใหม่แล้วเหรอนี่จะสิ้นเดือนมกราแล้วนะ
ยังอยู่เดือนแรกอยู่ป๊บเดียวนะ
ครับผม นะฮะ
วันนี้ก็จะปลายเดือนแล้ว
อืม
นะครับก็ อย่าลืมครับช่วงนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะเริ่มเขาเรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงไหม
อืมเปลี่ยนฝนตก
ฝนตก
ฝนตก
นะฮะเมื่อพุธพฤหัสนะครับ แล้วก็น่าจะร้อนแล้วนะ
อืม
พอฝนตกเนี่ยก็น้ำท่วมนะข่าว
ครับ นี่มันเลยมันตกลงเลยหน้าหนาวอย่างทางการเลยไหมพี่
ที่แถวเหนือเขายัง
อืม
เย็นๆแต่กรุงเทพเนี่ย
แต่เย็นกลางคืนไงพี่ เออ
สัมผัสนิดเดียวเองปีนี้นะฮะ
ครับ อืม
ก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
นะบ้านเราเนี่ย ถือว่าไม่ใช่เมืองหนาวอยู่แล้วมีฤดูอยู่สองฤดู
ฤดูอะไรมั่งครับ
ร้อน
อีกฤดูหนึ่งล่ะ
โคตระร้อนเลยนะฮะปีนี้ก็เห็นว่าจะแล้งนะ
<laughs> ครับแล้งแล้วด้วยแล้งแล้วบางส่วน
ฮะ โอ้โห
บางแม่น้ำนี่ก็ลงไปตื้นละ อืม
ตลกร้ายมากเลยเพราะสัก 3 ปี
ครับ
5 ปีเนี่ยน้ำท่วมใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์
อืม ครับ
คราวนี้ก็จะแล้ง
อืม
มากเป็นประวัติการณ์นะครับ
มันเก็บไม่ได้นะ
อะไร
มันเก็บน้ำอะไรระบบอะไรมัน
ก็ไม่บริหารยังไงไม่รู้พูดไม่ถูกครับ
ไม่รู้จะรับ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง ครับเขาก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะเออ
นะ เหรอได้แค่นี้เอง
ก็ไม่รู้เราไปทำเองเราก็ทำไม่ได้พี่
<laughs> เฮ้ยต้องดีดิดีกว่านี้โอ้
เออ <laughs> เออครับ
ต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะ
อ่าว่าไป
ที่สำคัญก็คือโอ้โหพอภัยแล้งมามันก็ ยางก็ไม่ได้พืชผลเกษตรเศรษฐกิจก็มีผล
ครับ อืม ครับ ปลูกข้าวก็ไม่ได้เนอะ
วุ่นวายไปหมด ดามาบางเทพ
อืม
ดันสร้างในคอนโดครับ
ฮะ
คอนโดก็เยอะกันไปอีก
ครับ
ฟองสบู่
คอนโดเยอะทำไมมันไม่ถูกลงวะ <laughs> มันมีแต่แพงแพงแพง
ก็ มันก็คือก็ได้แค่นี้
เออ
ราคาเขาก็
คนก็ยิ่ง
คงต้นทุนสูง
นะ อืม
นะฮะ ก็แล้วก็ไปกู้เงินมาก็ เรื่องของเศรษฐกิจอะไรเขา
ครับ
จะไปพูดเอาเรื่องของเราดีกว่านะ
นะ เรื่องของเราคือเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องของเราเนี่ยก็คือเรื่องเศร้าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียดาราซึ่ง
อืม
เขาเป็นดาราแต่เขาชอบฟุตบอลเขาเชียร์ทีมบุรีรัมย์
ครับ ก็เขาเป็นคนบุรีรัมย์
อ้าวเหรอฮะอ๋อก็ต้องเชียร์บุรีรัมย์นะ
ใช่ ใช่ครับ
คงจะไปเชียร์สตูลไม่ได้หรอก
ครับผม
นะครับแล้วก็ โอ้โหเรื่องของคุณปอนี่หลี่หมิงฟังแล้วแบบมันสะท้อนหัวอก
อืม
เพราะว่าหนึ่งเขายังหนุ่มอยู่
ครับ
สองเนี่ยโรค ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับแจ็คพอต
อืม
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าโรคมาลาเรียเนี่ยไข้เลือดออกเนี่ย
ก็เป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง
ไม่ค่อยจะน้อยน้อยก็มีเสียชีวิตแต่ว่าแม่ใครมาเจอก็โชคร้ายนะ
อืม คือมีส่วนใหญ่อะคนจะเป็นช่วงเด็กๆแล้วก็ยังรักษาได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกอย่างนี้เลยนะหมอบอก ไข้ขึ้นมา2 วันแรกไม่ต้องตื่นเต้น
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าเจาะเลือดไปก็ไม่เจอ
อืม
ถ้าวันที่3ยังไม่หายนะ
ครับ
มีไข้มีอะไรขึ้นมาก็ต้องไปเจาะเลือด
อืม
ถึงจะทราบ
ครับ
แล้วก็รักษา
อืม
ส่วนในกรณีของคุณปอเนี่ย ก็ถือว่าแบบ มันโชคร้ายอ่ะเจอ
ครับ
รุนแรงมากอะไรเงี้ยนะ
อืม เขาก็ทำตามกรรมวิธีรักษาแล้วแต่ว่ามันแรงเกิน
เหรอ
แล้วก็เป็นเรื่องใหม่
มันก็สะท้อนหัวอกอย่างเนี่ยล่าสุดคุณสุทินชัยกิตินะครับอดีต
อืม ครับ แบ็ค
แบ็คขวาทีมชาติไทยที่ถือว่าเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของการเป็นแบบอย่างแล้วก็ไม่เคยมีข่าวในเชิงลบเลยเนี่ย
ทีมชาติไทย ครับ อืมอืม
นะฮะก็เสียชีวิตในวัยถือว่าไม่เยอะนะประมาณ60 นะฮะ
ครับ ใช่ ครับผมเป็นอันนั้นเป็นโรคมะเร็ง
มะเร็งก็อ้าวก็นี่ก็ถึงบอกแล้วว่า
อืม
มันไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิตจริงๆเลย
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยบรรจบ พบผ่านมาที่เรื่องของ มาใช้ชีวิตด้วยมีความสุขด้วยการ
ดำน้ำ
อ้าวรู้ได้ไงฮะ
<laughs> ปูว่าขนาดนี้ <laughs> ผมรู้แล้ว <laughs> เริ่มจับทางได้
ไม่จำเป็นต้องดำน้ำใช้ชีวิตให้มันมีความสุข
ครับผม
ไปเที่ยว
อ่า
หาเงินมาเนี่ยบางคนเนี่ย ไปลงขวดลงเหล้าลงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
เออ แต่ก็เป็นความสุขชนิดหนึ่ง
แต่แล้วก็หรือก็พอสมควร
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ไอ้ที่สำคัญอย่าไปเล่นการพนัน
อืม
อย่าไปติดหญิง
อันเนี้ยไม่มีความสุข
อ่ะ
อืม
มีสิ
หมายถึงการพนัน
มันก็ได้ลุ้นไงแต่
<laughs> ไม่
ถ้าเสียเนี่ยมันไม่มีความสุขถ้าได้มีความสุขแต่ส่วนใหญ่ที่จะหมด
ครับได้ ได้ไม่ค่อยนานอืม
นะฮะ ก็ เก็บออมบ้าง
อืม
และก็เอาเงินเนี่ยไปเที่ยวเที่ยวบกเหรอก็เที่ยวได้เพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ย
ครับ อืม ฮะ ไกลแล้วครับ
เที่ยวบก
<laughs> ไกลแล้วครับ
2% ของโลกเนี่ย
ฮะ
แค่นั้นเองที่ลงไปหายใจใต้น้ำนี่มาละขายของก่อนนะไม่มีใครโทรมาเลยฮะ
ครับผม ครับผมมาแล้วครับ มาแล้วครับ ปูมาปูได้ยาวเลย
โฆษณามา ทำไมไม่มีใครโทรมาเลยนะ
ก็ขึ้นตัวใหญ่ไม่พอพี่ต้องครึ่งจอพี่
แล้ว ลงสปอตเลยนะไม่ถือว่าเรียนดำน้ำกันลีบิงนะเอาไหมเอาไหม
เออ ใช่ใช่มันต้องมีสปอตเออ
เรียนดำน้ำกันลีบิงนะ
นะ เอางั้นเอางั้น
เอาไหม
เอางั้น
แล้วก็
ครับ
อะไรรู้ไหม
ฮะ
สระการกีฬาของประเทศไทยล่าสุดลีหมิงเอาลูกศิษย์ไปสอน
ทำไมครับ
3 คนเนี่ย
ทำไมครับ
ก็ถือว่าเป็นสระที่แบบ มาตรฐานสะอาด
อืม ครับ
ถูกหลักอนามัยไม่ร้อน
มีหลังคา
แล้วก็มี สระระยะความลึกให้เลือกเป็น
อืมครับ
ใหม่ๆก็ไปสระไม่ลึกมาก
ประมาณเมตรครึ่ง
เด็กๆถ้า
เมตรหนึ่งเมตรครึ่ง
ลงครั้งที่2ก็ลึกหน่อย2เมตร
อ่า
พอลงครั้งที่3เริ่มมั่นใจเริ่มคุ้นเคย
10 เมตร
บ้าเหลือ10 เมตรไม่มีมี5 เมตร
<laughs> ครับผม
นะฮะเรียนแล้วก็ไปสอบภาคทะเลกับหลีหมิง
โอ้ 5 เมตรนี่ลึกมากแล้วพี่
มันก็ลึกดิ
ลึกมากลึกมาก
ความดันแรงกดดันของหู
ประมาณ บ้านหลังนึงเลยอะ
ก็ถูกต้อง
ประมาณนั้นเลย
นี่เรายืนกันมา2 เมตรครึ่ง
ประมาณทาวน์เฮาส์อ่ะ ประมาณนั้นอะ
ก็ใช่ว่ากระโดดเวลาแข่งเอเชียนเกมหรืออะไรพวกนี้ชิงแชมป์โลกอะไรกระโดดม้วนตัวตีลังกานะฮะบางคนเนี่ยกระโดดมาเนี่ยเสียชีวิตเลยนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ฮะ
ทำไมฮะ
ก็ไม่ได้ดูไงเอาก็น้ำออกไปแล้วไงไม่มีน้ำ
<laughs> โอ้มันซื่ออะไรขนาดนั้นพี่
<laughs> อ้าว
เออ
นะ
ครับ
อ่ะก็ดูแลสุขภาพกันไปใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด
อืม ครับครับ
และอย่าลืม
อืม
อะไรเนี่ย กะทิ
กะทิสดตราอร่อยดี
แม่ ถือป้ายไม่ได้ดูครับเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยมันดันไปถือป้ายยาแนวตาจระเข้บอกให้ดื่มยาแนวตาจระเข้
อ่า ครับถ้า อันนี้ก็นี่ครับเอาไปปรุงอาหารได้นะครับยาแนวตาจระเข้
ว่า นี่ครับกะทิอร่อยดีนี่ยาแนวเสื้อนี่ดังมากนะ
ครับเสื้อเป็นยังไงพี่
ต้องซื้อกาวเขียว15ถุง
อืม เอาวันนี้ไม่ได้ใส่มานะ
ได้เสื้อไม่ได้ใส่มาไม่กล้าใส่ละเดี๋ยวนี้ใส่เนี่ย
ครับ
เข้าธนาคารเนี่ยไปเบิกเงินแค่200,000นะ
ครับ
โอ้สมุหบัญชีที่มันมองหน้าแล้วมองหน้าอีกมันเป็นช่างหัวหน้าช่างก็แบบว่า
มัน มันตัว มันตัวจริงหรือเปล่า
อ้าวเหรอฮะ
นี่ก็15ถุงนะครับก็แถมฟรีเสื้อหนึ่งตัว
ครับอ่ะ พอละโฆษณาเยอะละเดี๋ยวเราเข้าสู่เรื่องราวเดี๋ยวพักกันสักครู่ปีนี้เข้มข้นแน่โดยเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้งสมาคม
ครับผม ครับ ครับผมใช่
ฟุตบอล และโอ้โห ผลงานทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกเกมเนี่ยเยี่ยม
เยี่ยมมาก ครับ
สุดยอดแต่ตกรอบนะ
ดีดีไม่พอ
แต่ไม่ดีไม่พอก็ต้องเอาไปแก้ไข
เออดีไม่พอ ครับ
เดี๋ยวเรามาชำแหละแหวก
อืม
ดู
ครับ
ว่ามุมมองทัศนะ
อืม
และ อนาคตของบอลไทยจะถูกฟีฟ่าแบนแน่นอน <laughs> หรือไม่
ใจเย็นเดี๋ยวว่ากันไป
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ครับ
ครับ